ติมศักดิ์มอบให้แก่ตั้งแต่ระดับนายกรัฐมนตรีจนถึงท่านผู้มีเกียรติต่างๆและก็เปิดให้รับสมาชิกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับแล้วก็ในเมื่อปีที่ผ่านมานะครับสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งครับพระองค์เจ้าพระพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติท่าน
ค่ะ ค่ะ
ทรงรับสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยไว้เป็นท่านรับเป็นทรงทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ครับ
ค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับสโมสรเรา
ซึ่งทางสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยก็จะมี
มีเหนื่อยไหมอ่ะ
ข่าวสารไปยังสมาชิกทั้งเก่าและใหม่อย่างต่อเนื่องครับเราเปิดมิติใหม่ในวันนี้โดยท่านประธานกรรมการสโมสรผู้รักสวนสัตว์ท่านใหม่ครับท่าน พรศิริซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านคงจะมาพูดรายละเอียดให้เราฟังณที่แห่งนี้ครับ ในในรายละเอียดต่างๆว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นในมิติใหม่ของสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยบ้างนะครับ
จากการทำข่าวนะคะถ้าสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเราไม่ว่าจะเป็นทุกกลุ่มทุกช่วงอายุเลยนะคะจะให้ความสำคัญแล้วก็รักสัตว์มากขึ้น
ครับก็ สวนสัตว์นั้นไม่ใช่เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่เรียนให้ทราบครับ
มีมีโพสให้ด้วย
ค่ะ
ว่าเราเราเป็นแหล่งเรียนรู้ครับแหล่งที่จะให้ทุกคนมาเข้ามาศึกษามาพักผ่อนมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆครับ
บ๊ายบาย